สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวเกิดอะไรขึ้นอดีตนางร้ายเผยภาพตาเขียวช้ำลั่นมันเกิดขึ้นเร็วมาก ทำเอาหลายคนเห็นภาพแล้ว ต่างตกอกตกใจกันไม่น้อยเมื่อล่าสุดอดีตนางร้ายคนสวยปอยปวีนาได้เผยภาพใบหน้าที่มีรอยฟกช้ำดำเขียวพร้อมข้อความเตือนเป็นอุทาหรณ์ดังนี้ ว่าจะไม่อยากลงแต่ขอให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยากเล่นสเก็ตบอร์ดสักหน่อยเพราะกำลังฮิตกันเหลือเกินในตอนนั้นเราก็เป็นคนหนึ่งอยากลองเล่นคิดว่าเล่นแป๊บเดียวแค่ไม่กี่นาทีไม่เป็นไรไม่มีเครื่องป้องกันใดๆรองเท้าแตะ ไปอีกไม่กี่นาทีจริงๆหน้าฟาดพื้นแบบไม่รู้ตัวเลยจ้า จำได้แค่บอร์ดไปข้างหน้าแต่ตัวเราไปข้างหลังมันเกิดขึ้นเร็วมากเร็วมากๆหน้าฟาดแบบไม่มีอะไรกั้นไม่มีมือไม่มีเข่ามีแต่หน้ากับพื้นเข้าใจเลยว่าเวลาคนเกิดอุบัติเหตุทำไมไม่รู้ว่าตนเองตายแล้วจริงๆตอนฟาดก็ยังชิวๆอยู่นะไม่เจ็บอะไรมากมันชาๆคนตกใจนู่นสามีเห็นความนะรักเมียก็คราวนี้นางว่าตัวเองใหญ่เลยทำไมไม่ห้าม เราก็บอกว่าเราโอเคในใจนึกถ้าเกิดปวดหัวอาเจียนหรืออาการหนักขึ้นมาต้องเขียนพินัยกรรมก่อนไหมคืนแรกก็ผ่านไปด้วยดีแม้ตาข้างซ้ายบวมเป็นทางยาวเหมือนตัวตะขาบใหญ่และยาวสามีเอาเจลเย็นให้นอนประคบทั้งคืนด้วยความห่วงใย เช้าวันที่2ก็โอเคตะขาบยุบลงเหลือแต่ความเจ็บไว้ให้รู้สึกเปลือกตาเหมือน ทาอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มๆสิ่งที่รับผิดชอบในวันนี้คือแต่งอีกข้างหนึ่งให้สวยเท่ากันก็พอวันที่3หางตาเริ่มแดงลามมาปลายตาด้านล่างข้างตารู้สึกปวดตอนกระพริบตา และมีมาเพิ่มขึ้นคือสะโพกเขียว อี แขนซ้ายปวดเหมือนโดนชก ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่มโนไม่คิดว่าเป็นโควิดหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ไม่มีไข้ไม่มีกินยาก็ดีขึ้นรอด วันที่4เขียวมาเต็มเลยที่ฝาด มาส่งผลชัดเจนเขียวเป็นแถบตาซ้ายบนล่างปวดและบวมทั้งหมดห่อเลือดอีกต่างหาก สรุปว่าอย่าหาทำ พ่อบอกแกแล้วอะไรไม่มีเปลี่ยนนะลูกเอ้ยเจ็บไปอีกผิดเป็นครูแต่ถ้าเรื่องกระโหลกร้าวเลือดคั่งขึ้นมาคงเป็นพระมาสวดให้แทนโปรดระวังความปลอดภัยนะคะเพื่อนๆต้องได้เล่นได้แต่ต้องอุปกรณ์ต้องพร้อมนะคะปลอฝากไว้คิด ถ้าเจอข้างนอกแล้วเหมือนสวยปกติไม่ต้องงงเรียนแต่งหน้ามาอย่างดี หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ